สิบ ประเทศผู้ผลิตรถยนต์มากที่สุดในโลกนะครับ เว็บไซต์ขาใหญ่แห่งโลกยานยนต์ สรุปรายงานประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ปีที่ผ่านมานะครับ เรื่องกำลังการผลิตรถยนต์รวมทั่วโลก สี่สิบ ประเทศหลักๆมีจำนวนทั้งสิ้น แปดสิบล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันเก้าร้อยแปดสิบแปด คันนะครับ แบ่งเป็นรถยนต์ที่นั่ง ห้าสิบเจ็ดล้านห้าหมื่นสี่พันสองร้อยเก้าสิบห้า คัน รถเพื่อการพาณิชย์ ยี่สิบสามล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสาม คัน เรามาดูกันว่าประเทศใดในโลกนะครับ มีกำลังการผลิตสูงสุดที่ระดับท็อป สิบ และหนึ่งในสิบ ที่ว่านี้มีประเทศไทยรวมอยู่ด้วยหรือเปล่า ก่อนที่จะรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้อาณาจักรท็อปฮิตของเราด้วยนะครับ พร้อมแล้วลุยว่ากันแล้วนะครับ ประเทศไทยก็ไม่พลาดแน่นอน ประเทศไทยเป็นประเทศที่ผลิตรถยนต์เป็นอันดับที่สิบของโลกนะครับ ราชอาณาจักรไทย หรือประเทศไทยของเรานี่เองนะครับ และปี สองพันยี่สิบเอ็ด เรากลับมาติดหนึ่งในสิบประเทศที่ผลิตได้มากที่สุดในโลก ด้วยกำลังการผลิต หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยห้า คันนะครับ แบ่งเป็นรถยนต์ที่นั่ง ห้าแสนเก้าหมื่นสี่พันหกร้อยเก้าสิบ คัน รถเพื่อการพาณิชย์ หนึ่งล้านเก้าหมื่นหนึ่งพันสิบห้า คัน ถ้าคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ในการผลิตรถยนต์นะครับ โตขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ ที่ผลิตได้เพียง หนึ่งล้านสี่แสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบสี่ คันนะครับ เรามาต่อกันที่อันดับ เก้า ราชอาณาจักรสเปน มีกำลังการผลิต สองล้านเก้าหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม คัน แบ่งเป็นรถยนต์ที่นั่งนะครับ หนึ่งล้านหกแสนหกหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คัน รถเพื่อการพาณิชย์ สี่แสนสามหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบเก้า คัน ลดลง แปดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ นะครับ ที่ผลิตได้ สองล้านสองแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า คัน เรามาต่อที่อันดับ แปด สหพันธ์สาธารณรัฐบราซิล หรือว่าประเทศบราซิลนั่นเองนะครับ มีกำลังการผลิตรวม สองล้านสองแสนสี่หมื่นแปดพันสองร้อยห้าสิบสาม คัน แบ่งเป็นรถยนต์ที่นั่ง หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบเอ็ด คันนะครับ รถเพื่อการพาณิชย์ ห้าแสนสี่หมื่นสองร้อยสอง คัน ตัวเลขโตขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ ที่ผลิตได้เพียง สองล้านหนึ่งหมื่นสี่พันห้าสิบห้า คันนะครับ อันดับ เจ็ด ประเทศเม็กซิโก มีกำลังผลิตรวม สามล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสาม คัน แบ่งเป็นรถยนต์ที่นั่ง เจ็ดแสนแปดหมื่นสองร้อยสี่สิบสอง คัน รถเพื่อการพาณิชย์ สองล้านสี่แสนสามหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยสิบเอ็ด คัน ลดลงจากเดิมนะครับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ ที่มีกำลังการผลิตถึง สามล้านหนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันหกร้อย คันนะครับ อันดับที่ หก ประเทศเยอรมนี มีกำลังการผลิตรวม สามล้านสามแสนแปดพันหกร้อยเก้าสิบสอง คัน แบ่งเป็นรถยนต์ที่นั่งนะครับ สามล้านเก้าหมื่นหกพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า คัน รถเพื่อการพาณิชย์ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด คัน ลดลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ ที่ผลิตได้ถึง สามล้านเจ็ดแแสนสี่หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ คันนะครับ มาต่อที่อันดับห้าประเทศเกาหลีใต้นะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับมีกำลังการผลิตรวม สามล้านสี่แสนหกหมื่นสองพันสี่ร้อยสี่ คันแบ่งเป็นรถยนต์ที่นั่ง สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่นสองพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด คัน รถเพื่อการพาณิชย์นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คัน ลดลง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ เรามาต่อกันที่อันดับสี่ประเทศอินเดียมีกำลังการผลิตรวม สี่ล้านสามแสนเก้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยสิบสอง คันแบ่งเป็นรถยนต์ที่นั่ง สามล้านหกแสนสามหมื่นเก้าสิบห้า คัน รถเพื่อการพาณิชย์ เจ็ดแสนหกหมื่นแปดพันสิบเจ็ด คัน ตลาดของอินเดียปีที่ผ่านมาโตขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดรถในอินเดียมีความหอมหวานสำหรับนักลงทุนมากๆเลยนะครับไม่ว่าชาติใดในโลกนี้ก็อยากไปผลิตที่ประเทศอินเดีย จากที่เคยติดลบในปี สองพันยี่สิบ กับปี สองพันสิบเก้า นะครับหดตัวลงถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ และมาถึงปีที่ผ่านมานะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด อินเดียก็สามารถทำให้ตลาดรถยนต์ของในประเทศอินเดียโตขึ้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันดับที่สามประเทศญี่ปุ่นนะครับมีกำลังการผลิตรวม เจ็ดล้านแปดแสนสี่หมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบห้า คันแบ่งเป็นรถยนต์ที่นั่ง หกล้านหกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสองร้อยสี่สิบสอง คัน รถเพื่อการพาณิชย์ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบสาม คัน ลดลงจากเดิมนะครับ สามเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ดีกว่ากำลังการผลิตปี สองพันยี่สิบ นะครับเทียบกับปี สองพันสิบเก้า ที่ติดลบมากถึง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ มาต่อที่อันดับที่สองกันเลยนะครับพญาอินทรีอย่างสหรัฐอเมริกาครับคว้าไปครองด้วยกำลังการผลิตรวมถึง เก้าล้านหนึ่งแสนหกหมื่นเจ็ดพันสองร้อยสิบสี่ คันแบ่งเป็นรถยนต์ที่นั่งนะครับ หนึ่งล้านห้าแสนหกหมื่นสามพันหกสิบ คันรถเพื่อการพาณิชย์ เจ็ดล้านหกแสนสี่พันหนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คันโตขึ้นเบาๆเลยนะครับ สี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันยี่สิบ กำลังผลิตรวม แปดล้านแปดแสนสองหมื่นสองพันสามร้อยเก้าสิบเก้า คัน และเมื่อเปรียบเทียบกับปี สองพันยี่สิบ กับปี สองพันสิบเก้า ที่เจ้าโควิด สิบเก้า ระบาดหนักนะครับตลาดรถสหรัฐอเมริกาติดลบอยู่ถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ ยอดผลิตรถกลับมาทะยานขึ้นมาอยู่ในแดนบวกสูงถึง สี่เปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่ธรรมดาเช่นกันนะครับสำหรับสหรัฐอเมริกา หลายคนอยากรู้กันเลยนะครับว่าประเทศไหนที่ผลิตรถยนต์ได้มากที่สุดในโลก เรามาดูอันดับที่หนึ่งกันเลยนะครับ แน่นอนเหลือเกินนะครับไม่มีใครแซงหน้าพญามังกรไปได้แน่นอนสาธารณรัฐประชาชนจีนหรือว่าประเทศจีนนะครับครอบครองอันดับหนึ่งของโลกติดต่อกันมาหลายปีและไม่มีทีท่าว่าจะมีใครหน้าไหนนะครับเบียดขึ้นมาแซงด้วยกำลังการผลิตรวมถึง ยี่สิบหกล้านแป ดหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบ คัน แบ่งเป็นรถยนต์ที่นั่งนะครับ ยี่สิบเอ็ดล้านสี่แสนเจ็ดพันเก้าร้อยหกสิบสอง คัน รถเพื่อการพาณิชย์ สี่ล้านหกแสนเจ็ดหมื่นสี่พันสองร้อยห้าสิบแปด คัน โตขึ้นจากปี สองพันยี่สิบ ถึง สามเปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับ ในประเทศจีนฟื้นตัวเร็วมาก ไม่มีผลกระทบต่อประเทศจีนจริงๆเลยนะครับ การผลิตรถยนต์ แม้ว่า สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ โควิด สิบเก้า ระบาดหนักทั่วโลก แต่รถยนต์ก็สามารถผลิตออกมาได้มากมาย และหนึ่งในนั้นก็มีประเทศไทยของเรารวมกันอยู่ด้วยนะครับ และทั้งหมดนี้คือ สิบ ประเทศที่ผลิตรถได้มากที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมานั่นเองนะครับ